สำหรับดวงดาวในช่วงเดือนตุลาคมนะคะครึ่งแรกนะถือว่าดาวคู่ศัตรูที่เกี่ยวข้องในช่วงที่แล้วนะคะก็โคจรย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวมีนนะคะก่อเกิดเป็นคู่ธาตุเกิดขึ้นนะจากเดิมที่ดาวคู่ศัตรูส่งผลกับตัวตนนะคะบรรยากาศดวงชะตาเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15 มีนาถึง14 เมษายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงตุลาคมนะคะวันที่6 ตุลานะคะดาวพุธย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะและวันที่9ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะของชาวมีนโดยเมื่อดาวย้ายนะคะดาวพุธก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะดาวคู่ธาตุไปอยู่ในภพเรือนมรณะของชาวมีนนะคะบ่งบอกเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้เป็นจังหวะที่บางอย่างก็มีวาระจบลงได้นะเช่นการปิดจบการงานนะคะเรื่องของการหมดวาระบทสัญญานะหรือโครงการบางอย่างที่หยิบจับทำอยู่นะคะถึงจุดสิ้นสุดพอดีนะคะเชิงการเปลี่ยนแปลงในสังคมก็ได้บางท่านเป็นงานกลุ่มงานทีมนะคะที่ช่วงนี้ก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนผ่านไปสู่เรื่องอื่นๆนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะมีความเป็นเกษตราธิบดีนะคะเสริมดีนะคะกับเรื่องราวในเชิงมรณะนะเช่นเรื่องการเดินทางนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับทางไกลนะช่วงนี้อาจจะมีงานมีเงินนะคะเกี่ยวข้องมาจากเรื่องต่างจังหวัดต่างประเทศต่างแดนนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องพินัยกรรมมรดกสินทรัพย์ได้นะเนื่องจากในภพเรือนมรณะนะคะช่วงนี้ก็คือดาวศุกร์มีกำลังเข้มแข็งส่งผลให้เรื่องราวในเชิงมรณะเป็นแหล่งทางการเงินของชาวมีนนะคะไม่ว่าจะเป็น เงินก้อนนะคะจากการต่ออายุต่อสัญญานะคะสิ่งเก่าสิ่งเดิมในอดีตไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หรือเป็นผลงานก็ได้ช่วงนี้บางครั้งได้เงินมาจากเรื่องเหล่านี้นะคะเรื่องของต่างประเทศต่างแดนนะคนที่ไกลช่วงนี้บางทีจะได้เงินมาจากแหล่งนี้นะคะอย่างไรก็ดีจะเป็นคู่ธาตุที่ส่งเสริมให้ใช้จ่ายเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะโดยช่วงนี้อาจจะมีลักษณะจ่ายเงินไปเพื่อการเข้าสังคมนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวงนะที่เราเองจะต้องรับผิดชอบหรือไปช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะจ่ายเงินในเชิงซ่อมแซมข้าวของนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รั่วซึมนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงภัยทางน้ำนะส่งผลให้เราจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขซ่อมแซมปรับปรุงต่างๆนะคะสำหรับดาวคู่นี้นะคะก็จะส่งผลให้ช่วงนี้เหตุปัจจัยหลายสิ่งนะนำพาไปสู่ความเปลี่ยนแปลงมาสู่ชาวมีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสังคมเรื่องการงานเรื่องการปรับตัวต่างๆซึ่งชาวมีนเป็นคนลัคนาราศีธาตุน้ำนะก็จะสามารถปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะดาวพระเกตนะคะย้ายออกจากภพเรือนการงานนะคะไปเข้าภพเรือนสุภะนะซึ่งเป็นภพเรือนเรื่อง ความสุขความเจริญความก้าวหน้านะคะไปกระตุ้นสิ่งเหล่านี้นะช่วงนี้จะมีเหตุเข้าสังคมใหม่ๆได้นะคะก่อเกิดข้อเสนอนะหรืออะไรที่เป็นเชิงก้าวหน้าปุบปับฉับพลันในเชิงเรื่องเพื่อนเรื่องสังคม connection นะคะชีวิตการงานช่วงนี้นะคะความเปลี่ยนแปลงอาจไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะในเชิงการงานหรือว่าเจ้านายนะหรือคนที่มีศักดิ์สูงกว่าหรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เหนือเราเนี่ยผลักดันเราให้ไปสู่เรื่องของความเจริญก้าวหน้าบางอย่างนะคะนอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่ไปกระตุ้นในเชิงไอเดียความคิดนะใครที่ทำงานสร้างสรรค์ออกแบบนะคะหรือว่าใช้ไอเดียแปลกใหม่ช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีเรื่องไอเดียความคิดมากเป็นพิเศษในขณะเดียวกันกระตุ้นในเชิงความวิตกกังวลความฟุ้งซ่านดังนั้นเป็นช่วงที่ดาวพระเกตย้ายนะคะบางท่านก็จะเกิดความว้าวุ่นไอเดียเยอะอยากหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะหรือช่วงนี้มักคิดหรือกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะสำหรับดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ สหัชชะด้วยก็คือการเดินทางนะคะก็คือเดินทางใกล้ไกลนะหรือบางท่านเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดได้ในช่วงนี้นะเนื่องจากดาวกระตุ้นในส่วนของการเดินทางหลายจุดนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวประจำตัวของชาวมีนนะคะรวมทั้งเป็นดาวการงานในเดือนตุลาคมนะคะก็จะเริ่มโคจรผิดปกตินะคะบ่งบอกถึงสภาวะที่ดาวตัวตนและดาวเรื่องงานนะคะตอนนี้อยู่ในภพเรือนสังคมนะคะก็จะมีลักษณะเริ่มไม่ชัดเจนเกี่ยวข้องกับแวดวงนะบางท่านเป็นจุดเปลี่ยนนะคะระหว่างสังคมเก่ากับสังคมใหม่นะหรือช่วงนี้จะมีลักษณะงานกลุ่มงานทีมนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะเนื่องจากมันเป็นความที่ดาวไม่ปกตินะคะอย่างไรก็ตามนะก็เป็นช่วงที่ยังหาเงินได้อยู่นะคะเนื่องจากดาวการเงินถือว่ายังโคจรเป็นปกตินะคะสำหรับเมื่อดาวประจำตัวโคจรผิดปกตินะคะชาวมีนก็อาจจะได้รับผลกระทบนะในช่วงปลายปีก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะเป็นเรื่องการเรียนการศึกษาการพัฒนาสิ่งใหม่ๆมันก็ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นเนื่องจากเราจะรู้สึกว่าสมาธิมันไม่ค่อยนิ่งนะคะหรือว่าความจดจ่อมันน้อยลง ลูกหลานใครที่เป็นชาวมีนนะคะเรื่องการเรียนการศึกษาอาจจะต้องเคี่ยวเข็นมากขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสเมื่อโคจรผิดปกติส่งผลให้เรื่องของ ความขยันภาคเพียรมันก็อาจจะต้องจำจี้จำชัยต้องผลักดันนิดนึงนะคะสำหรับทิศทางการงานของชาวมีนนะคะเมื่อดาวโคจรผิดปกตินะคะก็ไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องถอยหลังนะไม่ว่าจะเป็นงานในอดีตนะคะสิ่งที่เป็นโปรเจกต์โครงการ ใหม่ๆในช่วงนี้บางทีมันเกิดจากเรื่องเอาสิ่งเก่ากลับมาทำใหม่ทำอะไรจากของเก่าของเดิมที่มีนะคะหรือว่าการงานเป็นลักษณะซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขนะสิ่งเหล่านี้ยังพอไปได้ในขณะที่เรื่องอะไรใหม่ๆในเชิงความก้าวหน้าทางการงานก็อาจจะต้องใจเย็นๆโดดเด่นจากเรื่องลาภผลงานในอดีตนะสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่ทำไว้บางครั้งจะนำกลับมาสานต่อนะหรือสิ่งที่เคยทำไม่สำเร็จในอดีตอาจจะนำมาทำใหม่แล้วสำเร็จในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ดาวพันธุไปอยู่ในภพมรณะนะคะอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงครัวเรือนก็ได้ภาระบทบาทหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงกันนะคะหรือว่า เป็นช่วงที่มีภารกิจนะอาจจะเดินทางบ่อยนะคะไปโน่นมานี่ก็อยู่กับครัวเรือนน้อยลงนะคะหรือบางท่านจะเป็นเชิงซ่อมแซมใช้เงินไปกับเรื่องข้าวของเสียหายนะอย่างที่บอกก็เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเรื่องของเหลวเรื่องอะไรที่เป็นเชิงรายจ่ายเชิงซ่อมแซมนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพคนในบ้านนะบางท่านจะมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหยูกยาเรื่องหาหมอนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่ต้องเกี่ยวข้องกับภารกิจทางสุขภาพของคนในบ้านในครัวเรือนนะคะ สำหรับในเชิงเพื่อนในเชิงสังคมนะคะช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะถือว่า ดึงดูดกับเรื่องเสน่ห์ดีขึ้นนะจากเดิมที่มักจะไม่ค่อยโดดเด่นในทางสังคมนะได้รับผลเสียจากเรื่องของผู้ร่วมงานเพื่อนต่างๆนะคะหรือว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไม่ค่อยประสานดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ถือว่าจะดีขึ้นเนื่องจากดาวศุกร์มีกำลังเสถียรเข้มแข็งนะคะโดยเฉพาะนะคะกับคนต่างวัยนะหรือต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างกันหลายสิ่งนะก็ส่งผลให้ช่วงนี้มันเป็นการปรับตัวที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะคะเรื่องงานกลุ่มทีมนะคะถือว่าก็พอได้สำหรับช่วงนี้นะแต่เนื่องด้วยดาวพฤหัสเริ่มโคจรถอยหลังอย่างที่บอกมันก็จะมีจังหวะยึกยักบ้างกับเรื่องกลุ่มเรื่องทีมเรื่องงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะรวมทั้งอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงมาเยือนนะกับเรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องสังคมทางการงานนะคะในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะดาวอริอยู่ในภพเรือนปัตตนิช่วงนี้ก็คือเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องคู่ครองนะคะหมายถึงการมีความลับในเชิงการคบหาได้นะหรือว่าช่วงนี้นะคะคู่ครองคนคบหาอยู่ที่ไกลนะหรือเป็นช่วงที่การคบหาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นได้อาจจะเป็นช่วงที่ดึงดูดคนเข้ามาพูดคุยคบหาสมาคมนะแต่ความสำเร็จในการคบหาก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะสำหรับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะดาวคู่ธาตุไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะช่วงนี้ระวังลื่นล้มนะจากเรื่องของเหลวก็ได้นะคะเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมต่างๆรวมไปถึงนะคะ เรื่องเป็นหวัดคัดจมูกภูมิแพ้นะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะคะกระตุ้นเรื่องไอเดียความคิดดังนั้นบางท่านก็จะไอเดียเยอะเป็นพิเศษนะคะบางท่านก็ฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะควบคุมความเครียดไม่ได้นะช่วงนี้ก็ถือว่าชาวมีนนะคะดาวพฤหัสโคจรผิดปกติพอดีจะคิดอ่านใดๆในชีวิตช่วงนี้ตั้งสตินะคะคิดอ่านทบทวนหลายๆรอบนะคะหรือว่าเรื่องของการอยู่ในช่วงทบทวนชีวิตนะจากสิ่งที่สำเร็จในอดีตนะคะหรือว่าข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะช่วงนี้ประเมินผลตัวเองแล้วนำไปวางแผนเพื่ออนาคตสิ่งเหล่านี้เหมาะสมตามลักษณะดวงดาวนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมีนในช่วง 1-15 ตุลาคมนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ